ระบบจองคิวร้านเสริมสวย นางสาวปรุงสุคณธ์ พรมแพร ที่มาและความสำคัญของปัญหา ร้านเสริมสวย Beautiful Hair เปิดเมื่อพ.ศ. 2543 โดยมีนาง นันทนาเฉลิมทองเป็นเจ้าของกิจการ ให้บริการทางด้านความเสริมสวย เช่น ตัดผม ย้อมผม ทำเล็บ แต่งหน้า โดยลูกค้าของทางร้านจะมีลูกค้าประจำและลูกค้าทั่วไป โดยถ้าเป็นลูกค้าประจำถ้ามาแล้วก็จะใช้บริการ ก็จะใช้โทรศัพท์โทรมานัดไว้ล่วงหน้าก่อน แต่ก็อาจมาไม่ตรงเวลาบ้าง ทำให้คิวของลูกค้าคนต่อไปเลื่อน ส่วนลูกค้าทั่วไปนั้นถ้าจะมาใช้บริการ เห็นแล้วมีคนมากก็จะไม่รอเพราะทำให้เสียเวลา ก็อาจเปลี่ยนไปใช้บริการร้านอื่นแทน เนื่องจากกิจการร้านเสริมสวย Beautiful Hair เป็นกิจการขนาดเล็ก ยังไม่มีระบบในการจัดการคิวของลูกค้า จึงทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการ รอคิวนาน ซึ่งทำให้ลูกค้าเสียเวลาและล่าช้าในการมาใช้บริการ และไม่มีการกำหนดเวลาที่ชัดเจนทำให้ ไม่สามารถกำหนดเวลาให้ลูกค้าคนอื่นได้ และอาจทำให้เสียลูกค้า ดังนั้นจึงพัฒนาระบบจองคิวร้านเสริมสวย โดยสามารถดำเนินการจองคิวผ่านทางอินเทอร์เน็ต เพราะจะทำให้สามารถทราบถึงรายละเอียดของการใช้บริการ ที่วันและเวลาที่สามารถจะจองคิวได้ โดยจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ดูแลระบบ ซึ่งมีกระบวนการคือ ลูกค้าที่จะมาใช้บริการสามารถเลือกวันและเวลา และบริการที่ต้องการจะทำได้ ตามที่กิจการได้กำหนดไว้ในเว็บไซต์ได้ด้วยตนเอง ซึ่งสามารถตรวจสอบวันและเวลาที่จะมาใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา ลดค่าใช้จ่ายในการติดต่อสอบถาม นอกจากผู้ดูแลระบบจะสามารถจัดเก็บฐานข้อมูลต่างๆของกิจการ และผู้ใช้งาน จะตรวจสอบข้อมูลต่างๆได้ง่ายแล้ว ยังช่วยในเรื่องการประชาสัมพันธ์กิจการให้เป็นที่รู้จักอีก และทำให้ลูกค้าได้รับบริการที่รวดเร็วเกิดความพึงพอใจ ตามความต้องการ วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อศึกษาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยด้านธุรกิจ เพื่อออกแบบโปรแกรมของระบบจองคิวร้านเสริมสวย เพื่อพัฒนาระบบจองคิวร้านเสริมสวย เพื่อลดต้นทุนในด้านการเดินทาง การสื่อสาร การโฆษณา เพื่อสามารถดูคิวของร้านเสริมสวยได้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เว็บเพจสำหรับการจองคิวร้านเสริมสวย โดยดำเนินการผ่านทางอินเทอร์เน็ตสำหรับการนำไปใช้งานได้จริง ร้านเสริมสวย Beautiful Hair เป็นที่รู้จักมากขึ้น สามารถจัดทำรายงานสรุปการใช้บริการของลูกค้าได้ ประหยัดเวลาในการมารับบริการ ช่วยเพิ่มช่องทางทางธุรกิจ วิธีการดำเนินงาน Planning ค้นหาข้อมูลทางเว็บไซต์และกรณีศึกษา ติดต่อกับร้านเสริมสวย ศึกษาการทำระบบจองคิว เสนอหัวข้อโครงงาน ศึกษาโปรแกรม PHP และ MySQL Analysis ออกวิเคราะห์และออกแบบระบบโดยการทำ Data Flow Diagram วิเคราะห์และออกแบบ Database วิเคราะห์และออกแบบอัลกอริทึมที่ใช้ในการทำระบบการจองคิว Design เริ่มการเขียนโปรแกรมโดยใช้ PHP ร่วมกับ HTML ทำเว็บเพจให้มีรูปแบบเป็นไดนามิกโดยใช้ภาษา SQL จัดการทำฐานข้อมูล MySQL และจัดเก็บระบบไว้ใน Apache Web Server เพื่อแสดงผล Implementation ตรวจสอบและแก้ไข รายงานผลการดำเนินงาน จัดเตรียมเอกสารและนำเสนอโครงงาน บทที่ 2 งานเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนในการสร้างเว็บไซต์ให้ประสบผลสำเร็จ เว็บไซต์เป็นที่จัดเก็บข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ของสินค้าบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยที่เราสามารถอ้างถึงเว็บไซต์ได้ โดยเราจะต้องรู้ชื่อเว็บไซต์หรือที่เรียกว่า URL ดังนั้นเว็บไซต์ก็เปรียบเสมือนหน้าร้านของเรา ในระบบเดิมเป็นจุดนัดพบกัน การทำธุรกิจต่างๆ จะเกิดขึ้นที่นี่ ดังนั้นเว็บไซต์จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญมากของระบบการค้าทางอินเทอร์เน็ต ทฤษฎีคิว คิวหรือทฤษฎีแถวรอคอยเป็นเทคนิคทางคณิตศาสตร์ที่ใช้เลียนแบบงานจริง ใช้วิจัยปฏิบัติการเพื่อระบุระดับการใช้บุคลากรและเครื่องมือที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้ในงานที่ต้องการปฏิบัติเป็นขั้นตอน การบริการ จากการพิจารณาแนวคิดเกี่ยวกับการให้บริการแสดงให้เห็นว่าเป้าหมายของการให้บริการนั้นคือการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า บทที่ 3 การวิเคราะห์และออกแบบระบบ การวิเคราะห์งานเป็นขั้นตอนของการวิเคราะห์การดำเนินงานของระบบ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาระบบงานให้มีประสิทธิภาพ ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ระบบ ถ้าระบบงานใดมีการวิเคราะห์ระบบงานที่ผิดพลาด ก็จะส่งผลให้ระบบงานนั้นไม่มีประสิทธิภาพหรือทำงานไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ ดังนั้นจึงต้องหาเทคนิคและวิธีการที่เหมาะสม เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาระบบรวมไปถึงเทคนิคการออกแบบฐานข้อมูลด้วย วิเคราะห์ระบบงานปัจจุบัน ใน ปัจจุบันเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายแบบออนไลน์หรือการค้าขายทั่วไป การจองคิวต่างๆ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจในการจองคิวร้านเสริมสวย โดยจากเดิมสามารถใช้บริการผ่านทางหน้าร้านจริง และสามารถทำการ จองคิวผ่านทางเว็บไซต์ได้ เพื่อเพิ่มทางเลือกในการเลือกใช้บริการให้กับลูกค้า ลูกค้าสามารถเข้ามาดูวันเวลาที่ว่างได้ และทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการจองคิว เนื่องจากลูกค้าบางรายอยู่ห่างไกล การจองคิวผ่านทางเว็บไซต์ จะทำให้ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามานั่งคอยที่ร้าน ลักษณะการทำงานของระบบเดิม ลูกค้าต้องมานั่งรอคิวที่ร้านเสริมสวยเอง ข้อมูลถูกจัดเก็บอย่างไม่เป็นระเบียบ ยากต่อการเรียกใช้งาน ปัญหาของระบบเดิม ลูกค้าต้องมานั่งเสียเวลาคอยในร้าน ไม่มีการจัดเก็บ ฐานข้อมูลลูกค้า ความต้องการของระบบงานใหม่ สามารถบันทึกการจองคิวในแต่ละวันได้ สามารถจัดการการจองคิวได้ สามารถจัดเก็บข้อมูลลูกค้าได้ สามารถรู้ถึงการบริการของลูกค้าแต่ละคนได้ สามารถคำนวณราคาค่าบริการได้ ลูกค้าสามารถสั่งจองผ่านทางเว็บไซต์ของทางร้านได้ สามารถกำหนดสิทธิในการใช้งานเว็บไซต์ให้แก่ลูกค้าได้ Contact Diagram ลักษณะการทำงานของระบบ มีส่วนที่สำคัญอยู่สองส่วนคือ ส่วนของเจ้าของร้านกับลูกค้า ซึ่งการติดต่อระหว่างระบบกับลูกค้านั้นจะเริ่มขึ้นเมื่อลูกค้าต้องการที่จะจองคิวในการเสริมสวย ลูกค้าก็จะไปสมัครสมาชิก แล้วก็จะเข้าสู่ระบบ เลือกรายการที่จะใช้บริการและจองเวลาในการ ใช้บริการ เมื่อได้จองแล้วระบบก็จะทำการตอบกลับโดยการส่ง SMS เพื่อยืนยันการจองของลูกค้า ต่อไปเป็น Data Flow Diagram และ ER Diagram